สวัสดีครับผมพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ วันนี้จะพาพี่น้องมารีวิวนี่นะครับ เป็นกล่องทีวีใหม่นะครับนี่ Xiaomi ครับ Xiaomi ครับ ผมซื้อมานะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ Xiaomi นะครับ ที วี Box S เป็น generation ที่สองนะครับ Gen สอง และ Gen สอง แล้วนะครับนี่ก็ Gen แรกขายดิบขายดี เขาเลยออก Gen สอง มานะครับ ผมก็เลยว่าจะเปลี่ยนกล่องใหม่นะครับ ก็ได้มาในราคาโปรโมชั่นของ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ ก็ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก บาทครับ จากราคาปกติก็ถ้าไม่ใช่โปรโมชั่นก็จะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พอดีผมได้ส่วนลดมาเยอะเลยนะครับ ก็ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก บาทนะครับ รวมค่าส่งแล้วก็ลดไปเยอะเลยนะครับ หลายร้อยบาทอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วจะได้ติดตั้งให้ดูนะครับในแกะเห็นพร้อมๆกันเลยนะครับ เพิ่งได้มาถึงวันนี้แหละครับ วันที่สิบ สิบสองวันนี้ สั่ง สิบเอ็ด ได้ สิบสอง เลยนะครับ แทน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 ออกมาแล้วนะครับ กล่องนะครับเล็กมากเลยนะครับ ประมาณเท่าฝ่ามือผม ผมเป็นคนตัวเล็กตัวผอมครับ ประมาณนี้นะครับ มีอะไรอีก อะไรอีกพี่น้อง โอ้ มีสาย power มีคู่มือ คู่มือครับ มีสาย power นะครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ และสุดท้าย รีโมทนะครับ รีโมท ไม่ทราบว่าเขาให้ถ่านมาด้วยไหม ข้างในต้องดู ใช้ถ่านรุ่นไหน ไม่รู้นะครับ ส่วนสเปค สเปคก็เอาคร่าวๆนะ เพราะว่าหลายช่องเขารีวิวไปแล้วแหละ สเปคนะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่สองแล้วนะครับ Gen สอง นั่นเองก็ รุ่นนี้ก็เป็น โฟร์ เค นะครับ ในละสเปค เอาง่ายๆคร่าวๆเลยนะครับ ก็น้ำหนักเบาครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กรัมนะครับ ความละเอียดสูงสุด โฟร์ เค ครับ C ซี พี ยู ใช้ Quad Core นะครับ Cortex นะครับ สองจุดศูนย์ จิกนะครับ จี พี จี พี ยู นะครับ ก็คือเกี่ยวกับกราฟิกนั่นเองใช้ เอ อาร์ เอ็ม Mali นะครับ จี สามสิบเอ็ด นะครับ เอ็ม พี สอง นะครับ แรม สอง จิกนะครับ จิกะไบต์นะครับ ROM หรือว่าพื้นที่เก็บข้อมูลนั่นแหละ ถ้าเรียกง่ายๆก็ ROM เขาว่า ROM ผมจะเรียกว่าพื้นที่เก็บข้อมูลหรือว่าฮาร์ดดิสก์นั่นเอง แปด จิกะไบต์นะครับ ใช้ระบบปฏิบัติการ Google ที วี นะครับ Google ที วี นะครับ Wi-Fi เชื่อมต่อได้ทั้ง สองจุดสี่ จิก และ ห้า จิก นะครับ Bluetooth ห้าจุดสอง ครับ นี่นะครับ ถอดรหัสวิดีโอสูงสุด โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ รองรับภาษาไทยนะครับ มีพอร์ตต่างๆให้ประมาณนี้แหละนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีปุ่ม A อันนี้อะไรครับเนี่ย มีช่อง Power นะครับ มีช่องพอร์ต ยู เอส บี สอง ครับ มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เดี๋ยวเราจะดูข้างในว่าเขาให้เขาให้ฐานรีโมทมาไหมเนี่ย ถ้าไม่ให้มาผมจะได้ใช้ไหมเนี่ย หาเลยนะครับ ถ้าไม่ให้ฐานมาเนี่ย แล้วมันเขียนไงครับฐาน ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีฐานครับพี่น้อง ก็ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ แนวแนว มาแล้วครับ เพิ่งใช้ครั้งแรกนะครับ ไม่เคยใช้ครับ ไม่รู้มันจะเป็นยังไงครับ อะไรของเขาเนี่ย โอ้ ครั้งแรกเลยครับ เขาบอกว่าให้กดสองปุ่มพร้อมกันเลย อะไร กดสองปุ่มพร้อมกัน หาอะไรของเขา ผมงงครับนี่ เดี๋ยวลองดูครับ อ่ะ คอนเน็ก แล้วครับ เลือกภาษาครับ ภาษาไทย นะครับ ประเทศ รีโมทเร็วดีนะครับ ผมว่านะครับ เร็วดี ไทย โอเค มันเสร็จแล้วมันจะรีสตาร์ทไหม เริ่มสำรวจครับ มาแล้วครับ โอ้ แอป มันก็จะมีนี่หน้าแรก มีแอป มีคลังนะครับ มี YouTube หน้าแรกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ตั้งค่า ตั้งค่าไหมครับนี่ Resolution ก่อนนะครับ แปดสิบ มันตั้งค่าตามจอหรือเปล่าครับ ผมไม่แน่ใจ ทำไมไม่ไม่มี โฟร์ เค ครับ เอาตัวนี้ก็ได้ครับถ้างั้น แบ็กตรงไหน แบ็ก อะไรล่ะ อ่ะ มี YouTube นี่นะครับ ขออนุญาตกด YouTube ให้ดูนะครับว่ามันจะเร็วไหม เป็นการใช้ครั้งแรกมันอาจจะเครื่องอาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าเครื่องยังไม่รีสตาร์ท โอเคนะครับ นี่มาแล้วนะครับ เป็นรูปน้องข้าวหอมนะครับนี่ เดี๋ยวดูช่องตัวเองก่อนนะครับ มันมีปุ่มไหมนี่ ข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family อ๋อ มันต้องกดค้างครับ เอาไหม ข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family
ได้เลย วีดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
เฮ้ย มาแล้วครับ ช่องข้าวหอม นี่นะครับ โอ้ ประหลัดขิก นี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้เร็วดีครับพี่น้องครับ เร็ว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 ดีเร็วดีเร็วดีเร็วดี อืมนะครับ สวยไหมครับใช้ได้แล้วครับ อืมมีแต่ว่าวแล้วครับช่องผมนี่เน้นว่าวนะครับติดตามด้วยนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โฟร์โมสต์โอเมก้าสามพันเก้าสูตรใหม่ดีเอชเอเพิ่ม
มาเดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับก่อนครับ เราจะไปลอง มันมีเมื่อกี้เห็น True ไอ ดี แบบๆนะครับ มี Xiaomi ที วี มี True ไอ ดี นะครับนี่ ผมจะติดตั้ง เอ เอส Play นะครับ แอป ค้นหา A I S P A I S P L A Y
ผลการค้นหาสำหรับ เอ ไอ เอส Play
นี่มาแล้วครับ มี เอ เอส พี มีบักกะบูต่างๆ เดี๋ยวจะติดตั้ง เอ เอส พี นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ นะครับ ดูทีวีนะครับ นี่ติดตั้งผ่าน Wi-Fi ได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บเดียวครับ เพราะว่าเน็ตแรงอยู่แล้วครับ เน็ตหนึ่งจิกนะครับ รู้สึกว่าจะเร็วกว่ากล่อง True นะครับ ผมใช้กล่อง True Gen สอง เหมือนกันนะครับ แต่ว่าว่าจะเอาไปคืนเขานะครับ เพราะว่ามัน มันเสียค่าบริการนะครับรายเดือนนะครับ เสร็จแล้วเปิดดูสิครับ เอ เอส พี นะครับ ด้วย อ๋อ อันนี้ กรอกหมายเลขโทรศัพท์ เสร็จแล้วครับ กรอก โอ ที พี ลงไปแล้วนะครับ โดยใช้ซิมของ เอ ไอ เอส เพราะว่าโทรศัพท์ผมมีซิม เอ ไอ เอส อยู่ ผมก็เลยสมัครผ่านนี้ครับ ก็เป็นแอปที่เอาไว้ดูฟรีทีวีนะครับ แบบไม่มีโฆษณาครับ ส่วนของอันอื่น True ไอ ดี มันมีโฆษณาครับ อันนี้มันคือไอ้มันเพิ่งเข้าครั้งแรกมันอาจจะช้าหน่อยนะครับ มันยังไม่เคยรีสตาร์ทนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ ต้องรอนะครับ เนาะ ต้องเข้าใจว่าเข้าครั้งแรกมันอาจจะช้าๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นการเปิด เอ ไอ เอส Play ครั้งแรก ไม่รู้จะได้ไหมนะครับนี่ ทำไมมันช้าจังครับ มาแล้ว
ยุทธศาสตร์ชาติด้านที่สองก็คือความสามารถในการแข่งขัน
เห็นไหมครับ มีอะไรของเขามีพรีเมียม
ในเรื่องนี้เนี่ยมันจะมี
มีอะไร
เกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจ
ผมก็จะดู
ก็จะมีเรื่องของเกษตรก่อน
ทีวีนะครับ
อุตสาหกรรม
มาแล้ว ช่อง
การค้าบริการต่างๆ ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ก่อสร้าง
มันใช้การเลื่อนเอานะครับ
โลจิสติก
โอ้
นะมันเยอะมันเยอะ
ใช้การเลื่อน
เอส เอ็ม อี ก็อยู่ในนี้ด้วยเนี่ย อันนี้มันมันเยอะนะครับ แต่ว่าเราคงจะ
แล้วช่องที่ผมจะดู
มองภาพใหญ่ๆว่า
โอ้นี่ สามสิบหกครับ
เอ๊ะ
อ้าว มาช่องไหน สามสิบหก
พัสดุ
โอ้โห
โอ้เมื่อก่อนนี่จับบอลลั่น
แต่รีโมทมันกดช่องไม่ได้นะครับ
ทำบอลรั่วครับครับ
ประมาณนี้นะครับโอ้เร็วดีนะครับ
แต่วันนี้คนที่สบายสุดเนี่ยมีสามคนนะครับ มาอินกาเบียนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ประตูอย่างกาเลกี้
กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะถ่ายได้
ไม่มีงานเลยครับส่วนพัสดุเนี่ยช่วยเติมเกมรุกหน่อยส่วนสองคนสบายครับ
ไม่เยอะนะครับเพราะว่ากลัวลิขสิทธิ์เขานะครับก็
ยืนประคองไว้บอลไม่ถึงจริงนะครับ
ก็ก็ก็
กลางเนี่ยพาราซิออสให้หมดแล้วครับ
เอาเป็นว่า
เก็บงานเรียบเลยครับ
ใช้ได้ดีนะครับ เร็วดีขนาดยังไม่เคยรีสตาร์ทเลยนะครับนี่
ได้แค่ฉีกว่าต่อบอลโดนกระแทกนี่
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกล่องนี้นะครับ
ได้โอกาสเอาไปแกะครับเพื่อนพุ่งไปแล้วแสงทองโซโลไปแล้ว
ดี เร็วนะครับ
ใช้ความเร็วฉีกมาตรงไหนไม่มีครับข้างหน้าไม่ได้โอ้โหวนมาก่อน
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายธกสครับบ๊ายบายธกสครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ช้าก่อนท้าดวลก่อนแล้วครับลากไปแล้วเปิดแล้วบอลฉลับมา